ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาวัดที่สกลนครนะครับ มาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อก็มาเบิ่งนำกันว่าเฮียบังเอิญที่ว่าเพิ่นได้มาจากพญานาคว่าซั่นเพิ่นว่าส่วนตัวเลขเนาะครับ พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมกันครับตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับ
สถานที่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าอ่าได้ตัวดีๆเด็ดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็สิบอกตัวดีๆเด็ดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับนะครับครับด้วยเพิ่นว่านะฮะอ่าพญานาคนะครับพญานาคให้โชคนะครับเด้อพญานาคให้โชคนะครับ ในนิมิตนะครับก็คือพญานาคเพิ่นได้มาบอกเป็นโตนะครับเพิ่นมาให้แต่เป็นเทียเป็นบุญเป็นกุศลนะครับพ่อแม่พี่น้องคนที่มักอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนานะครับเด้อนะครับก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเออเพื่อเฮาโชคดีมื้อนี้เด้อครับเด้อครับนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ผมเดินเข้ามาณสถานที่ตรงนี้นะครับเด้อตรงเพิ่นบอกว่าพญานาคให้โชคครับนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับอ่าในสถานที่อ่าตรงที่เพิ่นขึ้นมาให้โชคให้ลาภนะครับ เด้อก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเบิ่งสถานที่ของเพิ่นก่อนนะครับ ครับนี่แหละครับคือสถานที่ของเพิ่นนะครับเด้อครับ ผมกะได้มาอยู่นี่นะครับนะครับได้มาอยู่นี่นะฮะเพิ่นก็ให้สามตัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นบุญเป็นกุศลกับอ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขคนนะครับเด้อเพื่อเฮามีโชคมีลาภนะครับครับที่เป็นบุญเป็นวาสนาของเฮาเนาะครับเนาะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนโชคดีนะครับคนที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนาครับ อันนี้นะครับเป็นสถานที่ตรงสาน้ำนะครับอยู่ที่วัดนะครับก็เป็นดอกบัวที่สวยงามนะครับนะฮะในนิมิตเมื่อคืนนี้นะครับนิมิตเมื่อคืนนี้เพิ่นมาให้นี่สามตัวเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะฮะสามตัวครับเพิ่นบอกว่าอ่าสามตัวนี่แหละครับเพิ่นมาให้ครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาลองอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงบารมีเบิ่งนะครับนะครับ นี่คือเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่สาดอกบัวนี่นะครับเพิ่นได้ขึ้นมาให้นะครับ เป็นสาดอกบัวอยู่ที่สถานที่ที่วัดนะครับเด้อครับสถานที่ที่วัดนะครับ ผมก็ได้มาภาวนา นะครับภาวนาอยู่นี่นะครับนะฮะภาวนาอยู่สถานที่ตรงนี้ แล้วเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะให้โชคเข้ามา เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ของพ่อแม่พี่น้องผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี สุขุสุขคนครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศนะครับพญานาคเพิ่นให้โชคนะครับเด้อเพิ่นขึ้นมาบอกคักๆเลยครับนะฮะเพิ่นขึ้นมาบอกคักๆนะครับในนิมิต ครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญกุศลนะครับเด้อ ครับมันก็มี นะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับอ่าก็มีอยู่หาซี นะครับหาซีเด้อพ่อแม่พี่น้องหาซี แล้วก็ อ่า แปดห้าครับแปดห้าครับแปดห้าพ่อแม่พี่น้องนะครับแปดห้า อ่าถ้าสามตัวก็หนึ่งแปดห้านะครับ อ่าหรือห้าหกครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับมีปากกาเขาก็จดไว้ครับ จดไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นะครับ เพื่อเป็นในนิมิตเพื่อพ่อแม่พี่น้องโชคดี อ่า เป็นอย่างบุญคือมือนี้เป็นมือรวยล่ะครับเป็นมือรวย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี ร่ำรวยใหญ่ เอฟ ซี สุขุสุคนเพราะว่า นะครับ แอดมินสมหวัง นะครับก็พร้อมที่สิ หาตัวดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องพร้อมที่สิให้โชคกับพ่อแม่พี่น้อง ให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่า แอดมินนี่กำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหาร อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ถ้าเฮามีบุญร่วมกันก็ขอให้โชคดีสุขคนนะครับ ที่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารซอยพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศสถานที่ ที่ผมได้มาภาวนา นะครับ อยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับ อานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้น นี่ก็เป็นสาน้ำนะครับเด้อสาน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ส่งผลบุญ ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ขอให้บุญกุศลนี่กลับมาถึงเฮา ร้อยเท่าพันเท่าเฮากินเฮาทานมื้อนี้ก็ขอเบิกบุญเบิกกุศลเนาะพ่อเนาะ เนาะแม่เนาะ เออเบิกบุญเบิกกุศลก็สิได้กินได้ทาน บ่ได้อดบ่ได้อยากบ่ได้ลำบากเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้สมหวังเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามก็สิได้หาตัวดีๆเฮ็ดบุญกุศลนี่ก็สิส่งถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคน ครับ อ่าส่งบุญส่งกุศลไปให้ ก็ให้มีแต่ความสุขครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ก็อยากให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง บ่ว่าเฮาไปหาเงินหาทองก็ไหลมาเทมา ก็ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญครับ กับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน นี่แหละครับ สถานที่ที่ผมได้มาปฏิบัติธรรมแต่ ได้มาเอาบุญเอากุศลให้กับพี่น้องสุคน คือสถานที่ตรงนี้แหละครับ ครับเป็นสถานที่ เอ่อ ที่ผมได้ปฏิบัติอยู่นี้นะครับ ก็รู้สึกว่า ฝันอยู่นี่ก็งวดที่แล้วผมก็ฝันนะครับงวดที่แล้วก็ฝันได้ครับ ครับฝันได้อยู่สถานที่ตรงนี้ครับ งวดที่แล้วก็นิมิตไปว่าพระอาจารย์เพิ่น บอก ให้เอาผ้านาคปก มาเข้าในประลัมวิธี เออ ครับก็เสียงหนึ่งดังขึ้นมาบักแห้งครับ นาคปกเจ็ดเสียนนั่นไง ครับ ผมก็ตีผมเป็น หก พระก็เป็นเจ็ด นั่นแหละครับ ครับก็ถือว่าเขานะครับ ถือว่าหกเจ็ด ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับ ครับนี่มองที่ย่างเดินจงกรม อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นป่าซ่า นะครับเป็นป่าซ่าสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นป่าเป็นวัดป่า ผมก็ได้มาปฏิบัติธรรม เอาบุญเอากุศล ให้กับสุขุสุคนนะครับ อ่าก็ได้มานอนนะครับได้มานิมิต ได้มาเดินจงกรม ได้มาภาวนาทรงให้ครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุคนร่ำรวยโชคดี ครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ครับตั้งแต่ กฐินเสร็จมากก็ส่ง หวยไปให้กับพ่อแม่พี่น้องเอาโชคเอาลาภไปให้ผู้นั้นถือผู้นี้ถือโอ้ยสมหวังก็ดีใจ มีแต่โมทนาบุญนำครับ นะครับนี่คือสถานที่ที่ผมเดินจงกรมหรือป หรือปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ตรงนี้ครับเดินจงกรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรครับ ให้ส่งผลบุญผลกุศลนะครับ นี่แหละครับตรงที่ ผมได้อยู่นะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ บอกได้ให้เนาะครับเนาะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญครับเป็นอานิสงส์ผลบุญอยู่ นะครับ ครับนี่ก็มีตะปาครับ มีตะปาครับบรรยากาศก็ดีไก่ป่ากะมี ครับ ครับนี่ก็เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติอ่าเพิ่นว่าเฮ็ดเอาทำเอาผู้บ่ได้มาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้ เอ่อบ่ว่าพ่อว่าแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนมิตรนิตสหาย เอ่อลูกหลานสุขุสุคนนะครับเอฟซีสุคนอ่าพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับเด้อ ครับนะครับเมื่อคืนนะครับที่พญานาคเพิ่นขึ้นมา
ได้เบิ่งชมกันนะครับส่วนตัวเลขนะครับเด้อ มีปากกากระจดนะครับเป็นเพียงแนวทางครับผมผู้เลยนำเสนอพี่น้องเลยเบิ่งชมกัน ครับส่วนตัวเลขก็มี หนึ่งแปดห้า หนึ่งเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ส่วนสองตัวก็มีแปดห้ามีเจ็ดห้า ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งครับไปเสี่ยงดวงเบิ่งครับ เพราะว่าโค้งสุดท้ายใกล้มือหวยออกหรือว่ามือหวยออกก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งมาชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางครับพงษ์พารวยได้นำเสนอพี่น้องได้เบิ่งชมกัน กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งชมช่องพงษ์พารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปไม่ได้ต่อไป ขอให้ทุกท่านทุกคนได้มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคน มีโชคมีมันกันถึงรางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อไปเสี่ยงไปฟันบ้างครับ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่ามื้อนี้หวยออก เพราะท่านเฮาก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับ คันมักเก่าบ่มักกะพันถือว่า มันบ่แม่นเนาะครับคันนั้นแม่นก็ถือว่าเอาไปถือว่าดวง มันอยู่ที่กับดวงนะครับ ดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็ถือว่า แพ้ไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันนะครับกับสวัสดีครับ